4 3 2 action
สวัสดียามบ่ายสุภาพบุรุษข้าขอคุยกับพวกเจ้าคนใดคนหนึ่งสักครู่จะได้ไหม
เจ้าแน่ใจเหรอ ว่าจะพูดคุยเพียงแค่อย่างเดียว ต่อสู้กันได้ไหม
ชักดาบของเจ้าออกมา
เฮ้ย
สุภาพบุรุษหยุดเสียเถิดทีบอลกษัตริย์สั่งไม่ให้พวกเจ้าต่อสู้กันภายในเมืองเปโรนาอีก เฮ้ยยะ ยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ย ยะมิคิวทิโอ มิคิวทิโอพอ พอข้าบอกให้พอ เฮ้ย
ข้าเจ็บ ข้ากำลังจะตาย เขาหนีไปแล้ว ข้ายังไม่ทำให้เขาเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว
ก็สมควรแล้วไง แซม
Cut เยี่ยมยอด เป็นไง พอใจแล้วนะพาริส
โอเคแล้วครับ
โอเค งั้นก็ไปกันต่อนะครับ
ไม่เลวนี่ โอเคแล้วครับต่อได้เลย
โอเค งั้นเยี่ยมยอด เตรียมตัวต่อเลยนะผู้ช่วย
พี่อามิน พี่อามิน เมื่อกี้พี่หลุดพูดชื่อผมหรือเปล่าพี่ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะพี่เมื่อกี้พี่ส่งลงให้ผมดีมากเลย
โอเคเลย ถ้าพร้อมแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับมาที่การออดิชั่นของพวกเราต่อในบทของห้วงลึกแล้วกันเนาะงั้นตามคิวต่อเลยผู้ช่วยใครต่อไป